หลังจากที่ไม่รู้จักจากศูนย์เลยเนาะ
ค่ะ
ก็เริ่มเริ่มแบบว่า <laughs> เริ่มมีความคิดว่าเออมองเห็นละมองเห็นทางแล้วว่าเราจะเริ่มต้นแบบไหน
มองเห็นแนวทางแล้ว อืม
step หนึ่ง step สอง step สาม
ค่ะ อืม
ก็ก็ไม่ต้องลังเลค่ะอย่าตาบอดแล้วเดิน
<chuckles> อ๋อ
ให้ ให้มาแบบว่ามาเปิดโลกกว้างคือมันมองไม่เห็นถ้าเราไม่ใส่แว่นหรือใส่คอนแทคเลนส์เพราะฉะนั้นมาใส่แว่นหรือใส่คอนแทคเลนส์กันค่ะ
อืม อืม โอเคเยี่ยมมาก สวัสดีค่ะค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ อ่าชื่อนุกุลค่ะ
พี่นุกุลเนาะ พี่นุกุลมาจากจังหวัดไหนคะ
ค่ะ จังหวัดมหาสารคามค่ะ
มหาสารคามค่ะ แล้ว อ่า ก่อนหน้านี้คือทำอะไรมาคะ
รับราชการค่ะ
รับราชการ
แล้วก็เป็นเซลล์
อืม เซลล์ขายบ้านใช่ไหมคะ
เซลล์ขายบ้านใช่
โอเค ตอนนี้ก็เลยอยากจะเปลี่ยนตัวเองมาเป็นนักพัฒนาอสังหา
ใช่นักพัฒนาอสังหา
อืม โอเค แล้วเป็นยังไงบ้างคะเรียนไปหนึ่งวัน
เรียนวันนี้หลังจากที่ไม่รู้จักจากศูนย์เลยเนาะ
ค่ะ
ก็เริ่มเริ่มแบบว่า <laughs> เริ่มมีความคิดว่าเออ
มองเห็นแนวทางแล้ว
มองเห็นละมองเห็นทางแล้วว่าเราจะเริ่มต้นแบบไหน
อืม
step หนึ่ง step สอง step สาม
ค่ะ อืม โอเคค่ะ แล้วอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่อยากจะเรียนแล้วยังลังเลอยู่บ้างคะ
อ่าก็ก็ไม่ต้องลังเลค่ะอย่าตาบอดแล้วเดิน
<chuckles> อ๋อ
ให้ ให้มาแบบว่ามาเปิดโลกกว้างคือมันมองไม่เห็นถ้าเราไม่ใส่แว่นหรือใส่คอนแทคเลนส์เพราะฉะนั้นมาใส่แว่นหรือใส่คอนแทคเลนส์กันค่ะ
อืม อืม โอเคเยี่ยมมาก <chuckles> ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ